สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านไบเกอร์นะครับผม โอเคหลังจากห่างหายกันไปสักพักหนึ่งพอดีช่วงนี้ผมเลี้ยงลูกทุกวันผมเหนื่อยมากๆเลย เลยไม่ได้มีเวลาไปขับด้วยนะครับผมก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ค่อยมี footage มาทำคลิปนะครับผม วันนี้ได้ footage มาเล็กน้อยแล้วครับและช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะ ลูกค้าก็อาจจะเงียบๆไม่ค่อยได้ไปขับนะครับผม ใครเข้ามาแล้วยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจให้ผมกันด้วยนะยังไม่ลืมผมกันใช่ไหม วันนี้ผมจะมาพูดหัวข้อที่ว่า นอกจาก ผ่อนเนี่ย จะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายในการขับรถ Bigbike นะครับผมไม่ว่ามือหนึ่งหรือมือสองนะ ผมจะพูดอย่างนี้แล้วกันว่า บางคน อาจจะคิดแค่ว่าอย่างตัวผมเองดีกว่าแรกๆที่ผมอยากจะได้ Bigbike เลยนะผมยกตัวอย่างตัวผมเองเลยนะ ผมไม่เคยคำนวณอะไรเลยผมคำนวณแค่ว่าผมผ่อนต่อเดือนเนี่ยผมผ่อนได้ไหมแล้วผมเหลือเงินใช้เท่าไหร่ โดยที่ยังไม่หักค่าใช้จ่ายอื่นๆเลยนะครับผม ค่ากินค่าอยู่ค่าอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตประจำวันซึ่งบางคนอาจจะเคยคิดแบบผมมีความคิดแบบผมก็ได้นะสมมติเงินเดือน 15,000 ผ่อน Bigbike ละเดือนละ 8,000 7,000 ถึง 8,000 แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะเรายังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆอีก ซึ่งตรงเนี้ยผมอยากจะให้ทุกคนคิดให้กว้างๆกว่านี้นะครับนอกจากเงินผ่อนอย่างเดียว พูดในวงบิ๊กสำหรับมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งก่อนละกันนะ มีเงินดาวเงินผ่อนต่อเดือน หักแล้วเงินเราเหลือเท่าไหร่ และอย่าลืมนะครับผม เราต้องมีเงินเติมน้ำมันด้วยนะ แล้ว Bigbike มันกินน้ำมันนะครับผมมันไม่ได้เหมือนเวฟนะที่ว่า เติม100ถังหนึ่งขับได้เป็นสัปดาห์ขับได้หลายวันนะครับผม อย่าง Bigbike ขับเติมไป100เนี่ย ขับได้แค่ครึ่งวันก็หมดละถ้าขับแบบ ไปกลับสัก 40-50 โลอะไรอย่างนี้นะครับผมต่อวันอะไรอย่างนี้นะ100ผมว่าก็หมดได้นะครับผม ก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆดีกว่านะ นอกจากค่าผ่อนต่อเดือนเนี่ยอยากจะให้คำนวณถึง ค่าน้ำมัน ค่าดูแลรักษาค่า service นะครับผม อย่างรถเราถ้าเราถึงระยะก็ต้องมีละน้ำมันเครื่องไส้กรอง แล้วถ้าถึงระยะต่อๆไปก็จะมีทั้งน้ำหล่อเย็นผ้าเบรกน้ำมันเบรกอะไรต่างๆนานานะครับผมหัวเทียนกรองอากาศ คือมันจะเป็นค่าเสื่อมสภาพที่เราจะต้องดูแลรักษานะครับผมที่จะต้อง มากกว่า ค่าผ่อนต่อเดือนนะ อย่างน้ำมันเครื่องอย่างเงี้ยมันก็ทุกๆ 3,000 โล 6,000 โลแล้วเนี่ยและอันนี้แล้วแต่ความสบายใจของคนนะครับผมหรือตามระยะกิโลเมตรนะครับ ว่าแบบระยะเวลา 6 เดือนถ่ายทีนึง 1 เดือนถ่ายทีนึง 3,000 โลถ่ายทีนึง 6,000 โลถ่ายครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็แล้วแต่ความสบายใจนะครับผม ซึ่งมันก็จะเป็น ค่าใช้จ่ายที่จะต้องมีมานะครับ เพราะถ้าไม่ ทำตามระยะ ปล่อยเกินเนี่ยผลเสียมันก็ตามมานะครับผมไม่ว่า วาล์วห่างสูบติดเขม่าในเครื่องยนต์อะไรก็แล้วแต่ต่างๆนานานะครับผมที่มันจะเกิดขึ้นได้นะ เลยอยากจะให้ทุกคนมองให้กว้างขึ้นนะ นอกจากค่า service ก็จะมีค่าน้ำมันที่เติมใช้ประจำวันเนี่ยแหละครับผมพวกโซฮอล์เนี่ยแหละครับ ว่าจะต้องอะไรเท่าไหร่ยังไงนะแล้วมันก็จะมีค่าอย่างอื่นอีกเชื่อเถอะทุกคนก็ซื้อมา ไม่อยากขับเดิมๆหรอกก็อยากจะแต่งเนาะ อาจจะแต่งเพื่อความปลอดภัยกันสะบัดเอยอะไรเอยกันลงกันลมนะครับผม แต่งเรื่อง performance ก็กรองอากาศท่อนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้นะครับผม ทีเนี้ยผมอยากจะให้คิดกว้างๆเผื่อเงินไว้ด้วยนะครับ เพราะไม่งั้นมันอาจจะมีบางเคสเหมือนที่ผมเคยเจอคือ ซื้อมาแล้วผ่อนผ่อนไปแต่พอเจอค่า service เจออะไรเริ่มไม่ไหว ก็ขายดาว ขายเปลี่ยนสัญญาอะไรอย่างนี้นะครับที่พบเจอมานะ ซึ่งคนที่ซื้อรถอ่ะทุกคนก็อยากจะใช้งานมันพอรักนะครับถึงซื้อ อยากได้ถึงซื้อ อย่าใจร้อน ในความคิดผมนะอย่าใจร้อน ค่อยๆเอาวันที่เราไหววันที่เราพร้อมดีกว่า เพื่อที่จะได้ดูแลรถให้มันดีที่สุดนะ เพื่อที่ให้มันอยู่กับเราไปได้นานๆนะครับผม เพราะผมเจอมาหลายคนเลยนะไม่ว่า ขับจนปั๊มติ๊กพัง แบตหมดเอยลูกปืนล้อแตกกระจายเอยอะไรเอยขับจนพังก่อนแล้วค่อยดูแล ไม่ดูแลก่อนที่มันจะพัง เอาจนสภาพไม่พร้อมใช้งานแล้วแล้วถึงจะมารักษาค่อยดูแลอะไรประมาณนี้นะครับผม ผมยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะจากที่ผมเคยเจอมานะครับ มันมีหลายกรณีนะครับที่จะทำให้ รถมันอยู่กับเราได้ไม่นานนะไม่ใช่แค่ว่า มีเงินผ่อนอย่างเดียว แต่เราต้องมีเงินดูแลมันด้วยนะถ้าเราไม่มีเงินดูแลมันมันก็ไม่อยู่กับเรานะครับ สภาพต่อให้อยู่มันก็จะโทรมเพราะเราไม่ได้ดูแลรักษามัน ผมพูดอย่างง่ายๆเลยอะ อย่างการเคลือบโซ่ล้างโซ่อย่างเงี้ยมันควรทำอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งสำหรับรถที่ใช้ทุกวันนะ ล้างโซ่เคลือบโซ่อย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งนะครับผม เพื่อที่อายุการใช้งานของโซ่มันก็จะอยู่ได้นานขึ้น การขับขี่มันก็จะ smooth ขึ้น เสียงดังมันก็จะหายไปอะไรอย่างนี้นะครับผม อันนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆลอง คิดให้กว้างๆดูนะ เพราะพอดีมีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับผมว่าอยากให้ผมลอง แชร์ความคิดเห็นพวกนี้ดู นอกจากว่าค่าผ่อนแล้วจะต้องมีค่าอะไรบ้างนะ หลักๆสำหรับ Bigbike ก็คือประมาณนี้เลย และอย่าลืมนะครับผม บางคนมีค่าใช้จ่ายนอกจาก มีเงินมาผ่อนตรงนี้แล้ว ค่าใช้จ่ายในการดูแลรถแล้ว เติมน้ำมันรถแล้ว อย่าลืมค่าใช้จ่ายส่วนตัวด้วยนะครับผม ไม่ใช่ว่ารถกินน้ำมัน คนก็ต้องกินข้าวเหมือนกันนะครับ กินข้าวเอ่ย ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับผม เพราะส่วนตัวผมเองที่ผมบอก ผมเคยคิดแค่ว่า เฮ้ย ตอนนั้นผมยังเด็กอะครับผม อายุเพิ่งจะแบบเรียนจบใหม่ๆ 21 22 อยากได้ Bigbike เงินเดือน 12,000 15,000 อย่างเงี้ย อยากจะไปถอยมาสักคันหนึ่ง ผมก็คิดแค่ว่า เนี่ย ดาวต่ำเลยด้วย ดาวแค่ 10% ดาว 10% ผ่อนเดือนละ 7-8 พัน อะไรเงี้ย แล้วเหลือใช้อยู่ 3-4 พันต่อเดือน ซึ่งผมไม่ได้มองเลยว่า เฮ้ย ต้องเติมน้ำมันนะ ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องนะ มีค่าใช้จ่ายอื่นๆในชีวิตประจำวันนะ กินข้าวนะ แต่ดีนะที่ว่าผมไม่ได้ไปเอามานะตอนนั้น ถ้าผมไปเอามา เอาจริงๆนะ ไม่ดีเลย <laughs> ผมอาจจะไม่มี 750 ขับอยู่ทุกวันนี้ก็ได้นะ ผมอาจจะต้องขายไปแล้วเหมือนกันนะครับผม เพราะผมไม่มีเงินนะ ทีนี้เนี่ยแหละครับผม ก็เลยอยากจะให้ ถ้าทุกคนรัก ในรถที่ทุกคนอยากได้จริงๆ ไม่ว่ารุ่นไหนก็ตามนะ ทุกคนก็คงอยากให้มันอยู่ด้วยกันไปนานๆ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น เอาวันที่พร้อมดีกว่า พร้อมเมื่อไหร่ ค่อยไปซื้อมันมาเป็นเจ้าของของเราเองนะ แล้ววันนั้นแหละทุกคนจะมีความสุขกับมันที่สุด ไม่ได้มองว่ามันเป็นภาระของเรา ไม่ได้มองว่ามันมาเป็นปัญหาของเรา บางคนมองว่าโหซื้อมาแล้วทำไมมันเป็นปัญหาจัง เป็นภาระเราจัง ทำไมมันเปลืองค่าใช้จ่ายจัง อะไรอย่างนี้นะครับผม ส่วนใครที่กำลังพยายามอยู่อยากมีรถในฝัน สู้ๆนะครับผม ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ยังไงทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ผมขอฝากร้านของผมไว้สักหน่อยนึงนะ ร้านของผมอยู่ที่แบริ่ง 48 นะครับผม ผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆทักมาจองคิวกันก่อนนะ สอบถามราคากันได้นะครับผม รับ service Bigbike ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุก ซีซี นะครับผม ไม่ใช่ Bigbike ตั้งแต่ 150 ซีซี ขึ้นไปก็รับนะครับผม ทักมาสอบถามพูดคุยราคากันก่อนได้เลยนะ ราคาอะไรยังไงตกลงกันก่อนได้ครับผม ถูกใจที่จะทำนัดวันมาทำไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรแต่ก็ขอบคุณนะครับผมถ้ายังทักกันมาคุยกันบ้างนะ ร้านผมไม่ได้เปิดตลอดนะครับผมบางคนอาจจะบอกว่าขับมาแล้วพี่ไม่เปิดร้านเลยผมต้องขอโทษด้วยนะพอดีผมจะมาเปิดเฉพาะวันที่ผมมีนัดจริงๆนะครับผม เพราะอย่างที่ทุกคนดูๆผมจะทราบกันนะผมจะติดเลี้ยงลูกจริงๆนะครับผมไม่สามารถไปไหนได้ ผมไม่สามารถมาเปิดร้านตลอดเวลาได้อะไรอย่างนี้นะครับผมพอผมมาปุ๊บผมทำเสร็จผมก็กลับ ถ้ามีนัดผมก็มาทำนะครับผม และณตอนนี้ผมก็มีสเปรย์ล้างโซ่เคลือบโซ่แล้วด้วยนะหากใครสนใจสามารถติดต่อ inbox เข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับผมสเปรย์ล้างโซ่เคลือบโซ่นะ รับรองใช้งานดีแน่นอน ลองอุดหนุนกันได้นะครับผม ยังไงวันนี้ผมฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้หากมีสาระหรือไม่มีสาระอะไรยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากใครถูกใจอะไรยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจให้ผมกันด้วยนะ ยังไงไว้ผมจะพยายามมาลงคลิปบ่อยๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม ใครคิดถึงกันบ้างลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะยังไม่ลืมกันใช่ไหม หรือใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรลองคอมเมนต์ขอกันมาได้นะครับผมไว้ผมจะทำให้นะครับผมถ้าทำได้นะ เอาละยังไงวันนี้ผมฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้ยังไงไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
Melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.